อ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรโชคชัย VS มวยไทย
วันนี้เจอกับ
ลูกขวัญสสวแปดริ้วครับ
โอ้โหกระดูกพอๆกันเลยวันนี้นะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
173นะครับ
ปล่อยเท่าไหร่น้ำหนัก
59 ครึ่งวัน
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
123ครับ
123วันเช้ามาเป็นไงบ้าง
มา 123.8 ครับ
ลด 0.8 เมื่อวานนี่ทำเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม ครับ
เมื่อคืนนี่ไปกินมา
<laughs>
123เราชกประจำไหม
ก็มีหลายหลาย สับเวียนเรื่อยครับ
เลยไปเวทที่ดีที่สุดของเราเวทอะไร
120 122 123นะครับ
เราเป็นมวยพื้นเพเป็นมวยไง
เมื่อก่อนมวยเข่าอะไรนี่ก็เสริมฝีมือด้วยครับ
อ๋อผสมผสานไปซ้อมอยู่ที่
ครูดานยิมครับ
กี่วันรอบนี้
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
เรา ทุกอย่างครบเห็นลูกว่าวไอ้ลูกขวัญเขาเป็นมวยยังไง
ก็น่าจะมีหลายลูกเหมือนกันครับจะมีเหลี่ยมฝีมือมาเนี่ย
มีอะไรบ้างที่เราคิดว่าชกแล้วทำให้เรากังวล
น่าเป็นลูกถอยของเขาครับลูก
ลูกถอย
ใช่แบบว่ายืนจ้องไม่ได้
เราก็เดินเราก็ถอยเหมือนกันนี่
ใช่ถอยได้เดินด้วย
วันนี้เราเอาอะไรไปสู้กับเขา
ก็แก้เกมบนเวทีครับผม
เป็นฉดเป็นฉดไป
ใช่ครับ
ยกโหยกนะ
ใช่ครับ
ร่างกายนี่ดีแน่นอนวันนี้
นี่ครับ
ไม่มีหมดแน่นอน
ครับผม
ล่าสุดผลงาน
ต่อยกับขาวผ่องไว้ที่ล่ำเลยครับ
เป็นไง
แพ้ครับผม
แล้วก่อนนั้นได้ไฟหนึ่ง
ก่อนนั้นชนะ แสงตะวันครับผม
แล้วอีกทีหนึ่งนะ
อาซิต้าครับ
ชนะ2แพ้1 วันนี้ร้อยพิกัดนี่โอเคไม่มีปัญหาไม่บีบไม่มีปัญหา
ครับผม โอเคครับ ครับผม
ร่างกายปึ๊ก
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สำหรับวันนี้
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากชาวพี่น้องชาวแถวนี้ครับก็เป็นกำลังใจผมเต็มที่หน่อยครับผม
โอเคตัวนี้เกินอยู่
จุดแตกครับ
อ่ะสบายสบายโอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมลูกขวัญซูชิบะหมี่เกี๊ยวครับ
หรือว่าลูกขวัญสจเวาใช่ไหมตอนนี้อยู่กับพี่ธรเรียบร้อยมาอยู่กี่ไฟแล้วกับพี่ธรเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ไฟต์ที่สองครับ
ไฟที่ 2ที่นี่ไม่เคยมาแน่
ครับ ยังครับ
อย่างวันนี้เจอใคร
เจอเพชรโชคชัยครับ
เคยชกกับเขาไหม
ยังเลยครับ
เห็นคลิปเขาไหม
ดูครับ
เขาน่าจะลอยๆเท่าเราไม่คิดว่าความสูง
เขาร้อยกว่าอยู่
ลอยกว่าเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
58ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
22ครับ
วันนี้ชกพิกัด
123ครับ
123ว่าเช้ามาสอบเป็นไงเกินสัก
ปอนด์หนึ่งครับ
พอหนึ่งซ้อมมากี่วันกับพี่ทอนเนี่ย
ใช่ครับ ก็เดือนกว่าๆครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมมีในค่ายนะ
มี
เราพื้นเพเป็นมวยยังไง
เข่าครับ
เข่าช่วงหลังนี่ก็ครบเครื่องนี่แต่จังหวะปลายๆไม่ค่อยดีนะ
ครับ ครับ
วันนี้ร่างกายปึ๊กล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้
ที่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีแพ้ใครวะนะ
อันนั้นแพ้ประตักเทพครับ
โอ้นั้นไม่มีกองเชียร์ในเวลุมพินีและก่อนให้ทีชกที่อตกไหม ผ่านเทอา
แพ้ แพ้ลีที่เด็ดครับแล้วก็
ที่อ๋อตกก็สามไฟหลังนี่ยังไม่ชนะดิ
ยังครับ
ยังวันนี้ความมั่นใจต้องเรียกกลับคืนมาให้ได้
ใช่ครับ
นะคู่ต่อสู้เขาเป็นไงเห็นไหมคลิปกันไหม
เห็นอยู่ครับ
เป็นมีอะไรมึงมีอะไรที่มัน
ไม่มีครับ
ไม่มีเราวันนี้เอาเข่าไปสู้เขา
ใช่ ใช่ครับ
ศอกหมัดครบ
ครับ
พี่ธรสั่งเต็มที่
ครับ
วันนี้น่าจะมีอาชีพนะ
ได้
กำลังใจมาแน่นอนเอาลูกหลานจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
เอาฝากไว้กับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ขอให้ท่ามกลางเป็นใจผม วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายกับผม